สวัสดีค่ะ คำถามที่พบบ่อยยังเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่น่าติดตาม คนใคร่รู้เสมอนะคะ วันนี้ดิฉันแพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community จะมาถามตอบ ห้า คำถามที่น่าสนใจ
เริ่มจากคำถามแรกกันเลยนะคะ
ค่ะน้องพิมพ์
คำถามที่หนึ่ง คนไข้ที่ทานยารักษาอาการโรคซึมเศร้า ต้องงดทานยาก่อน หรือหลังทำ LASIK หรือไม่คะ
เรื่องยาว่าจะงดยาอะไรก่อนทำ LASIK เนี่ยนะคะ หลักๆคือยาที่ทำให้ตาแห้ง ยากลุ่มที่ทำให้ตาแห้งเนี่ยได้แก่ยายานอนหลับ ยาแก้แพ้ ตัวเด็ดคือยารักษาสิวเลยกลุ่มโลออคูเทน พวกนี้ควรจะต้องหยุดก่อนเนี่ยสักประมาณ สาม เดือนนะคะ เพื่อทำให้โอกาสที่ตาแห้งก่อนทำนั้นน้อยที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าการรักษาสายตาทำให้ตาแห้งด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีตาแห้งต้นทุนอยู่ แล้วรักษาแล้วแห้งเพิ่มเนี่ยภาวะตาแห้งมันจะยิ่งเกินเกินเยียวยานะคะ แต่ถ้ายากลุ่มนี้ไม่ทำให้ตาแห้งมากนัก ก็ไม่มีความจำเป็นต้องหยุดค่ะ
เวลาที่หยอดตาแล้วรู้สึกขมที่คอ จะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ค่ะ เป็นคำถามที่เราจะเจอบ่อยมากนะคะ จริงๆแล้วในในกายวิภาคเนี่ยมันจะมีท่อต่อระหว่างท่อน้ำตามาที่โพรงจมูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหยอดตาแล้วมีการขมเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็วิธีที่จะลดความขมได้เนี่ยอาจจะกดที่บริเวณตำแหน่งมุมที่หัวตานะคะก็จะช่วยลดอาการขมได้ แล้วก็ลดภาวะที่ยาเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้นะคะ เป็นสิ่งที่พึงกระทำถ้าต้องการให้ความขมนั้นลดลงนะคะ
สำหรับคนไข้ที่มีความสนใจในการทำแบบ Relax Smile แต่คนไข้มีโรคประจำตัวคือเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ
แบบนี้จะสามารถทำได้หรือไม่คะ
ต้องเช็คว่าการที่เป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันทำให้นอนราบได้หรือเปล่า เพราะว่าการการนอนราบเนี่ยก็จะเกิดขึ้นการทำ Relax Smile ทำเร็วนะคะ ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาที ถ้าสามารถนอนราบแล้วก็นิ่ง โดยไม่รู้สึกอึดอัดหรือเวียนศีรษะได้คงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้านอนราบได้นานไม่ได้ก็ไม่แนะนำนะคะ
การแก้ไขสายตาแบบเรียกที่ว่า พี อาร์ เค ที่ต้องมีการขูดผิวกระจกตาทิ้งออกไป
ค่ะ
กระจกตาที่ถูกขูดทิ้งจะงอกใหม่หรือไม่คะ
เราขูดชั้นผิวผิวชั้นบนที่เรียกว่า epithelium ซึ่งมีความหนา ห้าสิบ ไมครอน ของกระจกตานะคะ ซึ่ง epithelium เนี่ยจะเกิดขึ้นใหม่งอกขึ้นใหม่ได้ ใช้เวลา สองสาม วันก็จะสามารถปิด แต่ว่าเกิดความแข็งแรงแล้วว่าเหมือนปกติหรือว่าสมานจนแน่นเนี่ยก็เกือบเกือบเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นงอกค่ะ งอกกลับมาคืนแน่นอนนะคะ
คำถามที่ ห้า สำหรับสาวๆ ในช่วงที่มีรอบเดือนมา จะสามารถทำเลสิกได้หรือเปล่าคะ และจะมีผลอะไรไหมคะ
สบายมากค่ะ นัดมาเลยนะคะ มีประจำเดือนทำเลสิกได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ห้าคำถามที่น่าสนใจคงจะมีมาอีกเรื่อยๆ หากท่านผู้ชมมีคำถามสนใจสามารถถามเข้ามาใต้คอมเมนต์นะคะ เราจะนำมาตอบใน FAQ ตอนต่อไป พบกับเรื่องราวดีๆ เรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับการรักษาสายตาที่ Doctor Tulaya Community Channel สวัสดีค่ะ